สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม มาพบปะพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามี ทีมงานเนาะคุณช้างซังเชิญยิ้มนะครับ หัวหน้าคณะส่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งรูปนะครับโรงเรียน ส่งรูปฟุตบอลกีฬาเจ็ดสีเนาะให้ผมดูโดยที่ ผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เห็นไหม นะ เห็นนะผมขออนุญาตเนี่ย นะครับ คืออย่างนี้ทุกคน พอส่งรูปมาปุ๊บเขาบอกว่าขยี้หน่อยขยี้ข่าว ปกติผมไม่ได้คุยเรื่อง ข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาอะไรเนาะนะครับ แต่เมื่ออดีตก็เคยพูดนะครับทีมชาติไทยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็คือ พิเศษหน่อยนะทุกคน โรงเรียนกีฬา นะครับโรงเรียนกีฬาหมอนทองเนาะ ขออนุญาต นะครับเมื่อกี้ผมดูอ๋อนี่นะครับ โรงเรียนกีฬาหมอนทองนะครับซึ่ง เขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะของ โรงเรียน กีฬาหมอนทองเนาะซึ่งแข่งฟุตบอลนะครับเจ็ดสีนะครับแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับ ผ่านเข้ารอบจน เข้ารอบรองนะฮะแล้วก็ จนถึงรอบชิงนะครับ เข้ารอบชิงนะครับ น้อง ทีมนักฟุตบอลนะครับของ หมอนทองนะ แข่งกันที่สนามศุภชลาศัยนะครับชนะอัสสัมชัญศรีราชาเนาะนะครับรอบ8นี่ชนะเทพศิรินทร์เอางี้นะครับ โดยอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนะครับเป็นผู้ คุมทีมนะครับเอางี้ผมอ่านอย่างเงี้ยผมไม่คล่องหรอกนะครับผมจะพูด ในหัวข้อนะครับตามความรู้สึกนะครับผม ตามความรู้สึกของผมเองดีกว่านะเพราะว่า รู้สึกว่ากระแส ตอนนี้แรงนะครับแรงมากนะกระแสแบบโอ้โหเยอะแยะนะครับที่ชื่นชมนะครับกระแสชื่นชมนะครับโรงเรียนกีฬาหมอนทองเนี่ยนะครับผมแล้วก็พอดีผมก็ตามข่าวปกติผมก็ฟังข่าวกีฬาทุกวันนะทุกคนแต่เขายังไม่ได้เอาออกมาไงนะครับก็เลยได้ติดตามของช่องกีฬาช่องหนึ่งเนาะ ก็ผมก็ดูหลายๆช่องนั่นแหละพอดีทีมงานส่ง มาให้ดูด้วยก็เลยประจวบเหมาะว่าคุยสักนิดนึงเพราะว่าส่วนตัวผมนั้นนะชอบกีฬาฟุตบอลเป็นพิเศษอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญเลยนะผมก็เชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็เชียร์นักกีฬาไทยนะแล้วก็ สำคัญสุดก็คือ เชียร์เด็กๆนะที่เป็นอนาคตของชาตินะครับ ซึ่ง หลากหลายเรื่องราวเนาะของโรงเรียนกีฬาหมอนทอง ซึ่งเป็นโรงเรียน ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายเนาะเป็น พูดง่ายๆว่าที่แข่งมาเนี่ยนะครับชนะโรงเรียนดังๆเกี่ยวกับอัสสัมชัญศรีราชานะครับเทพศิรินนี่ก็คือโรงเรียนพวกเนี้ยเป็นโรงเรียนที่เก่งฟุตบอลนะครับเป็นโรงเรียนที่ มีนักกีฬาทีมชาติอดีตทีมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่เคยอยู่โรงเรียน ของโรงเรียนดังๆนะฮะแต่ว่าหมอนทองนะครับก็ เขาเรียกว่าเหมือนว่าพลิกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอล7สีนะฟุตบอล7สีเนี่ยผมเคยดูเมื่ออดีตนะครับตั้งแต่สมัย นู่นนานแล้วตั้งแต่ธีรทรบุญมาทันอะไรเตะแต่ก่อนนู้นนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ดูอีกเลยเนาะนะครับซึ่งตอนหลังๆมา <laughs> ก็ไม่ได้ดูเพิ่งมา จริงๆเขาบอกว่ามันสนุกอันนี้ยอมรับสนุกจริงนะครับบอลเจ็ดสีนะมันสนุกแล้วก็ ปลุกปั้นเด็กๆนะครับโดยอาจารย์นะครับ จะเรียกว่าครูก็ได้เนาะนะครับอาจารย์สกลเนี่ยนะครับเป็นผู้ปลุกปั้นจริงๆอ่ะตามที่ผมได้ดูข่าวสารเนาะนะครับซึ่งโรงเรียนเนี่ยนะครับอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับฉะเชิงเทรานะครับ วัดบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยผมเคยไปเล่นตลกมาแล้วแหละนะครับ นะครับครู หรือว่าอาจารย์สกลเนี่ยเขาเคยปั้นนักฟุตบอลติดทีมชาตินะทุกคนนะครับอย่าง ใครอะไรนะ พีอ่ะนะครับ <laughs> ดูดิไหประโคนอ่ะ แบ็กซ้ายอ่ะอยู่บุรีรัมย์อ่ะทุกคนตาย นะครับทำไมนึกชื่อไม่ออกเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ อาจารย์สกลเนาะเป็นคน เป็นผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ความเก่งของน้องๆเด็กชุดเนี้ยนะครับเท่าที่หลายๆคนได้เห็นนะครับแล้วก็ ผมว่า มันเป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือ เด็กๆน้องๆนะครับไม่ได้ มีความ พร้อมในด้านการเดินทางนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับอย่างอาจารย์สกลเนี่ย มีรถ6ล้อใช้รถ6ล้อนะทุกคนนะครับรถ6ล้อบรรทุกน้องๆไปนะครับซึ่งต่างจาก ที่อื่นก็ว่าได้เนาะที่อื่นอาจจะใช้รถบัสรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับรถบัสติดแอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ของโรงเรียนในหมอนทอง วิทยาลัยไอ้หมอนทองวิทยาเนี่ยนะครับ ใช้รถ6ล้ออ่ะเหมือนรถโดยสารสมัยก่อน6ล้อโดยสารบ้านนอกบ้านนาน่ะที่ว่าเข้ามาในเมืองทุกคนแล้วก็อาจารย์สกลก็เป็นคนขับเองนะครับเนี่ยสิ่งที่มันน่าประทับใจนะครับแล้วก็ตอนนี้ตามเพจต่างๆนะครับตามโซเชียลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตตเป็นช่องฟ้าเป็นช่อง YouTube เป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ คลิปสั้นคลิปเรียวมีหมดเลยนะครับแล้วก็น้องๆนี่ถือว่า ทำตามความฝันนะครับประสบความสำเร็จในขั้นที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าชิงได้อะไรเงี้ยเนาะนะครับโดยอาจารย์สกลเนี่ยเป็นคนปลุกปั้นนะครับเท่าที่ผมได้ฟังอาจารย์สกลพูดนะเรื่องอะไรนะที่แกบอกว่าจะเอาเด็กมาดูแลบางครอบครัวนะครับไม่ได้สมบูรณ์นะครับไม่มีความพร้อมนะครับ มีครอบครัวหนึ่งเนาะที่แกเล่าบอกว่า บ้านที่จะขึ้นไปนะครับเด็กหรือว่าใครที่จะขึ้นไปต้องขึ้นได้ทีละหนึ่งคนนึกออกปะคือขึ้นบันไดอะนะครับถ้าขึ้นหลายคนกลัวมันหักนะครับต้องขึ้นได้ทีละคนนะครับผมมีความรู้สึกว่า แล้วอาจารย์สกลอะ ไปขอนะครับพ่อแม่นะครับก็ต้องไปพิสูจน์นะครับว่า <coughs> จริงใจไหมอะไรไหมเนาะที่แกบอกว่าอะไรนะมีผู้ปกครองท่านหนึ่งบอกว่าให้ดื่มเหล้าขาวอะไรเงี้ย เป๊กหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เพื่อความจริงใจวัดความจริงใจก่อนเงี้ยนะครับแล้วก็ถึงจะให้ลูกมาอยู่ด้วยนะครับแต่ ก็โอเคเนาะถือว่า น้องๆหลายๆคนนะบางคนก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะทางครอบครัวนะครับผมดูแล้วก็ แล้วก็มีในภาพถ่ายนะครับภาพข่าวที่มีผู้ปกครองคนหนึ่ง นั่งก้มกราบนั่นแหละ นะครับอาจารย์สกลนะแต่ว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะเขาบอกว่า ถ้าลูกเขาไม่ได้มาเตะฟุตบอลหรือไม่ได้มาอยู่โรงเรียนหรือมาที่นี่อะไรเงี้ย ลูกเขาไม่รู้จะไปเป็น อะไรยังไงเนาะก็ นั่นแหละตาม ข่าวสารอย่างที่ผมได้ติดตาม ได้แป๊บหนึ่งนะทุกคนไม่ได้ติดตามแต่ว่าผมพอจะรู้แหละนะผมเห็น คนที่เขาดูกีฬาอะไรเงี้ยที่เขาคุยกันนะเขาก็พูดผ่านหูนะว่า โรงเรียน หมอนทองเนี่ย ชื่อก็แบบอยู่แบบโซน ต่างจังหวัดเงี้ยนะเขาอยู่ฉะเชิงเทรานั่นแหละทุกคน นะครับ เดี๋ยวก่อน หมอนทอง วิทยา นี่นะครับ
อาจารย์ครับเตจากเด็กที่
น้องคนเนี้ยชื่ออะไรน้องเตเหรอ น้องเตวรากรช่างเขียนดีนะครับ นะครับ น่าจะเป็นคนผมฟูๆเนาะ นะครับ นี่ตามภาพนี้เลยนะทุกคนขออนุญาตนะเนี่ยคนเนี้ย น้องคนเนี้ยนะครับแล้วก็ทุกๆคน ก็ถือว่าเก่งนะ แล้วที่สำคัญเลยนะทุกคนเป็น เดี๋ยวให้ดูคนนี้ <laughs> แฟนคลับแฟนบอลดูดิ แต่งตัวได้แบบสุดยอดมากอ่ะ เขียวขาว เหมือนอะไรนะ เชลติกเลยนะครับสโมสรอะไรกลาสโกเชลติกอะไรอ่ะทุกคน นะครับคนดูเยอะนะครับที่สนามศุภเนาะ โอ้โห นะครับเบอร์6นะครับเบอร์6แล้วก็เบอร์7เนาะ นี่นะครับที่ รถนะครับ6ล้อนะครับที่อาจารย์สกลเนาะได้พาน้องๆไป เดินตามความฝันนะครับไม่ต้องไม่มีรถหรูหรานั่ง นะครับก็ใช้รถ2แถวนี่แหละรถ6ล้อนี่แหละนะก็ถือว่า
นาทีคุณพ่อของนักเรียนโรงเรียนหมอนทองเนี่ยซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอลบุกมากราบนะฮะกราบเท้าอาจารย์สกลเลยเพราะว่าอาจารย์เนี่ย
นี่ ขออนุญาตนะ
ช่วยขัดเกลาช่วยแบบฝึกสอนลูกของตัวเองเนี่ยจนเล่นฟุตบอลได้ดีแล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีเนี่ยแกก็เลยมากราบเท้าเลยขอบคุณมากอาจารย์นะถ้าไม่ได้อาจารย์เนี่ยลูกผมแย่แน่
นี่นะครับก็ ขออนุญาตให้เครดิตนะคุณเบงไรเดอร์นะที่ถ่ายเอาคลิปมาลงให้ดูนะครับอันนี้ไม่รู้คลิปจากไหนบ้างเนาะ ก็เป็นรถ6ล้อนะครับ คันหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน
เมื่อใดก็แล้วแต่รถคันนี้ย่างกายเมื่อไหร่ปุ๊บเมื่อนั้นเราสามารถ
เอ้า ทำไมบัง
จะสร้างแชมป์ได้ตั้งแต่มันรถหลังเหยียบสนามเมื่อไหร่ปุ๊บเมื่อนั้นมีเท่าไหร่ปล่อยหมด
เอาใหม่เอาใหม่นี่อาจารย์
รถคันนี้มันมีตำนานนะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ เรารถคันนี้ออกไปเดินทางหรือไปแข่งขันครั้งใด เรา
อ่ะนั่นแหละทุกคนก็
ไม่มีใครคาดคิด
นะ <coughs> ก็ตามที่ เขาบอกเลยเนาะไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าจะมาถึงตรงนี้เนาะสำหรับเด็กๆน้องๆนะครับ ผมถือว่าเด็กจะ มีอาชีพ ทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ นะครับผมถือว่าผมสนับสนุนในการ ให้เด็ก มีความสามารถให้เด็กเดินทางไปสู่ความฝันไม่ว่าจะเป็น เด็กเป็นนักฟุตบอลนะครับเป็นนักกีฬาทุกประเภทเนาะเป็นเด็กนะ หรือจะเป็น นักร้องนะครับอย่างเช่นหลายๆน้องเนาะน้องต้นข้าว น้อง อะไรอ่ะหลายๆน้องเลยที่ตามความฝันอยู่นะทุกคนผมถือว่าผมสนับสนุนเนาะถึงจะไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของ เงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นการสนับสนุนโดยการอัดคลิปนะครับพูดคุยแล้วก็บอกข่าวสารนะครับให้กับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะของบอยซังเองแล้วก็ พ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วไปนะครับที่เข้ามาดูช่องบอยซังชวนยิ้มนะก็ผมก็สนับสนุนนะครับกับการ เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถนะครับทุกโรงเรียนนะครับไม่ใช่ว่าโรงเรียนหมอนทองอย่างเดียวเนาะทุกๆโรงเรียนทุกกีฬาเพราะฉะนั้นเด็กพวกเนี้ยก็จะเติบโตขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น อนาคตของชาตินะครับผมว่า อยู่ในทีมหมอนทอง นะครับ น่าจะมีทีมชาติอีกนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้ ชาติของเราเนาะทีมชาติของเรามีบุคลากรในด้านการเล่นกีฬานะครับเพิ่มเติมนะครับ มาเพิ่มเรื่อยๆเนาะเพราะว่าผมก็ <coughs> คุยไม่ค่อยเก่งเนาะเรื่องจริงๆผมนะเป็นคนที่ดูกีฬาฟุตบอลเป็นอันดับหนึ่งเลยนะไทยลงไทยลีกนะครับแต่ผมไม่ ขอโทษทีผมไม่ได้ดูลีกประเทศนอกนะรู้นั่นแหละมีแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลอะไรเงี้ยรู้นะครับ เมื่ออดีตเนี่ยผมไม่ได้ดูฟุตบอลนอกนะผมดูแต่ฟุตบอลไทยนะฮะทีมชาติไทยอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ลีกอะไรเงี้ยนะครับแต่ฟุตบอลนอกเนี่ยที่เมื่อก่อนที่ผมรู้เนาะก็สมัยที่ผมเล่นเกมฟุตบอลอะวินนิ่งสมัยก่อนนะผมก็ต้องรู้ชื่อทีมรู้นักเตะนู่นนี่นั่นอะไรตั้งแต่สมัยโรนัลโดบราซิลโรนัลโดโปรตุเกสอะไรก็แล้วแต่นะก็สมัยนั้นก็รู้หมดนะครับแต่ตอนยุคหลังๆมานะครับก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วนะไม่ได้เล่นเกมเพราะว่าด้วยวัยด้วยอายุนะคือเราก็ไม่ได้ ยึดติดตรงนั้นแล้วนะแต่ว่ามาตามข่าวสารกีฬาด้านฟุตบอลนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนั้นทุกคนว่า โอ้ยไอ้ โอ้เกือบกล้องหล่นนะทุกคนอ้าวโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปนะครับคลิปนี้ก็ขอชื่นชมน้องๆนะครับโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับซึ่ง เข้า ไปชิงเนาะฟุตบอลแชมป์7สีนะครับแชมป์กีฬา7สีที่สนามศุภชลาศัยนะครับผมก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับโชคดีและก็มีเงินใช้กันนะครับติดตามข่าวสารติดตามการพูดคุยของบอยซังได้ สารพัดเรื่องนะครับผมที่จะนำเสนอให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับฟังและรับชมกันอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม